สวัสดีสายลุยทุกท่านค่ะวันนี้ลุยกองข่าวมาแล้วนะคะปัดไปลุยทุกที่ก็มีเรื่องทุกที่คุณผู้ชมหมายถึงมีเรื่องราวมาฝากทุกที่นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็เลยรวบรวมเทปที่ไปลุยมาในแต่ละสถานที่และวันนี้จะพาไปพบกับแม่ค้าสองหน้า
<laughs> หนูค่ะหนูนักมวย
เดี๋ยวหนูไม่น่าใช่นักมวย เห็นว่าเป็นชื่อร้านหมูปิ้งนักมวยนะ
เอาว่าจ้าทุกอย่างแม่ไปหมด
อ๋อ
เดี๋ยวไปจ้าไปตายยังนะเพราะกระเทยตาย
เดี๋ยว จริงๆแล้วพี่เป็นคุณครูเหรอคะ ใช่ค่ะ เป็นคุณครูจริงๆที่ว่าสองหน้านะคะหมายถึงว่าเขามีสองอาชีพในคนเดียวคุณผู้ชมบางทีเขาก็มีงานหลักแล้วก็งานเสริมก็เลยทำสองหน้าที่ในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเองนะคะที่แรกและคนแรกที่ปัจจะพาไปรู้จักเธอคนนี้เป็นนักมวยมีฉายาว่าสวยสังหารพาไปรู้จักกับน้องวีวีและอีกอาชีพของเธอค่ะ มีอะไรบ้างที่ร้านที่ขายนอกจากหมูปิ้งแล้ว
เออ มีหมูสะเต๊ะ
เห็นว่าเป็นชื่อร้านหมูปิ้งนักมวยนะแล้วนักมวยอยู่ไหนนะวีวี
<laughs> หนูค่ะหนูนักมวย
เดี๋ยวหนู ไม่น่าใช่นักมวยแล้วเราซ้อมมวยที่ไหนจ๊ะ
ซ้อมที่นี่นะคะอันนี้หน้าค่ายมวย
ทีนี้วีวีถ้าเกิดแบบยังไม่มีคู่ซ้อมมียังจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ดิฉันจะขอเป็นคู่ซ้อมคุณได้หรือไม่จ๊ะ
ได้ค่ะ
ก่อนซ้อมกินหมูกันดีกว่าวีวีขอพี่สัก10 ไม้ ต้องกินให้เยอะๆไว้คือตุนพลังงานเขาไว้เยอะๆเพราะว่าอาวุธของน้องคือจะมีอานุภาพขนาดไหน วีวีย่างก็ดีมากย่างเก่งนะเนี่ยเด็ดมากเด็ดมากได้เวลาแล้วที่เราจะต้องมาเป็นคู่ซ้อมวีวี ใจเย็นๆจ้ะลูกปกติถ้าคู่ซ้อมนี่ต้องใช้ผู้หญิงด้วยกันไหมหรือว่าเวลาวีวีซ้อมนี่จะมีคู่ซ้อมเป็นพี่ๆฮะคู่ซ้อมกับผู้ชายเลยเหรออ้าวแล้วเขาไม่ได้ลงออกหมัดจริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็พี่ๆผู้ชายค่ะ มีบ้างนะคะเพื่อให้หนูอดทนนะคะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
มีแผลบ้างไหมเวลาแบบโดนชกจริงๆไง
ตรงนี้ค่ะเหนือคิ้วมานิดนึงค่ะ
อ๋อนี่ไงน้องยังมีแผลเป็นอยู่นิดหน่อยนะกี่เข็มลูกโทษนะพี่ขอโทษ
11 เข็มค่ะ
จำได้ไหมว่าเราชกมาทั้งหมดกี่ไฟล์ละ
ประมาณ40ไฟต์แล้วมั้งคะ
อันต้องใส่ไงคะเนี่ยถ้าเตะแรงอ่ะอย่าให้เตะตรงเป้านะถ้าเตะคอเป้าหมายถึงว่าที่มันล่อ โอ้ ว้าว้า ที่ดันฟันอะดัง อย่างเงี้ย นี่คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าน้องอ่ะเขามีความสามารถมากๆนอกจากต่อยมวยแล้วขายหมูปิ้งเนี่ยถ้าคนเห็นวีวีแล้วอยากจะแบบมาเรียนมวยหน่อยได้ไหม
มาเรียนที่ค่ายได้นะคะไปสอนที่บ้านก็ได้
ใครอยากจะแวะมาหาวีวีนะคะขอวิชามวยหน่อยสอนหน่อยก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณน้องวีวีมากๆเลยนะคะ น้องวีวีคนนี้ครบเครื่องจริงๆค่ะเป็นนักมวยก็เก่งนะคะรวมถึงมาทำหมูปิ้งขายก็รสชาติดีคนอุดหนุนเยอะมากจริงๆค่ะอีกคนหนึ่งที่ปัจจะพาไปรู้จักนะคะชื่อว่าเจ๊ต่อค่ะเธอคนนี้มี2อาชีพเหมือนกันจะเป็นอะไรนั้นลองไปชมกันเลยค่ะ
นะคะ
ต้องทำทั้งรองชุดต้องร้านยำ
ใช
ทำสองอย่างเลย
่ ก็สองอย่างนี่มีขนมหวานด้วยนะเนี่ยนะคะ
โทษที แม่จ๋าอย่างร้านยำกับร้านเช่าชุดอันไหนมาก่อนกัน
ร้านชุดสิ
เอาร้านชุดมาก่อน
ร้านชุดมาก่อนเอาว่าจ้าทุกอย่างแม่ไปหมด
แล้ว อ๋อ
เดี๋ยวไปจ้าไปตายยังนะเพราะกระเทยตายไม่ได้
เดี๋ยว ยังไม่ได้แม่เพราะว่าเนี่ยยำยังออเดอร์อยู่เลยแม่
เอาตายแล้ว งานมันก็น้อยลงอะเนาะไม่น่าจะทำอะไรแล้วแม่เป็นคนชอบกินยำไง
จ้ะ
เนี่ยได้น้ำยงน้ำยำมาที่สูตรของเรามาเองประมาณนี้เพราะเมื่อก่อนแม่ขายถุงละ100ไงมันจำนวนเยอะแล้วทีนี้คือเงิน 100
จ้ะ ก็ได้กินได้ยำเดียวอ่ะ
ก็ได้กินได้ยำเดียวนึกออกปะละแม่ก็เลยแบบ20 บาทกินได้หลายอย่างดีเนอะเพราะโต๊ะหนึ่งเขากินได้10
อ่า
กว่าอย่างอะ
อ่า
ก็คือราคาแค่200 บาทอะ
โอ้
มันประหยัดได้หลายอย่างอะเนี่ย
ลูกค้าเนี่ยสั่งมาประมาณบินยาวไปหางว่าวแล้วก็ไม่รีบยำสักที ยำ
ใช่ก็ต้องไลฟ์สดไปด้วยเพราะว่าทุกคนก็ชอบคุยกันยังไงอะผู้ชาย <laughs> ตัวจ้ะ
<laughs> แม่จะเตรียมอะไรไปให้บ้าง
ก็นี่ไงแซลมอนค่ะแมงกะพรุนนะคะไข่ปลาหมึกค่ะแล้วก็ปลาหมึกนะคะ
โอ้ยอันนี้น่ากินมาก
ค่ะ
เยอะมากแม่จ๋าแต่แม่บอกว่านี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
คนส่วนหนึ่งค่ะเบาๆก่อนลูกแซลมอน 20 บาทของเราจะเป็นยังไงก็ลองลองสิเป็นไง
แซลมอนสิ
ต้องลองป่ะ โอ้อะ
ต้องลองโอ้ย
ต้องลองอะ
แซ่บจริงคุณผู้ชม
ต้มเล้งนะลูกนะไม่ได้ต้มตุ๋นนะลูกต้มเล้ง
โอ้ย
ทุกคนมาต้องสั่งปีกไก่ทอดน้ำปลาฉัน
อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ
ต้องอร่อยด้วยนะ
กรอบมาก เพิ่งเจอร้านแบบยำที่แบบซีซาแล้วมีความเปรี้ยวนำเนี่ยแหละ
หมด
แม่
นี้
ลูกค้าเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราล่ำลาแม่ก่อนวันนี้ขอบคุณแม่มากๆที่มาเตรียมชุดให้ไม่พอ
แน่นอนจุด โอเค อันนี้ชุดก็แบบเบาๆนะ
แต่ว่าไม่ลืมเลยว่าถ้ามาที่อยุธยาต้องมาที่ร้านนี้มาหาแม่ต่อ
ต้องมาที่ร้านนี้มาหาเจ๊ต่อนะคะยำระเบิดนะคะอร่อยปากระบัก ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะ
บายบายแม่ค้าสองหน้าคนสุดท้ายที่ปัจจะพาไปรู้จักนะคะก่อนจะทาน ยกมือไหว้เธอก่อนค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะคนที่ขายก็คือคุณครูค่ะพาไปที่ร้านขนมจีนน้ำยาคุณครูกันค่ะ ให้หนูช่วยอะไรได้บ้างไหมคุณครูคะ จริงๆแล้วพี่เป็นคุณครูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณครูจริงๆใช่จ้ะขายดีมากหนูก็เลยต้องไปรอที่โต๊ะดีกว่า ของที่ร้านของครูนั้นก็หมดไปหมดแล้วค่ะปกติน้ำยาที่ร้านมีกี่อย่างคะ
ใช่ มีทั้งหมด 8 อย่าง
และเห็นบอกว่าครูทำคนเดียวทุกอย่าง
แต่จ่ายตลาดเองสับข่าสับตะไคร้เอง
ทำไมถึงต้องตั้งชื่อร้านว่าขนมจีนครูอะคะ
ดั้งเดิมครูมาก่อน
ค่ะ
ชอบทำกับข้าวก็เลยอยากจะลองออกมาทำลองเสี่ยงดูเปลี่ยนอาชีพ
อ๋อ มีทีเด็ดที่คนมาแล้วสั่งกันเยอะๆน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาป่ากับกะทิ2อย่างแล้วก็กะทิไก่โคราช
ขอชิมรสชาติที่แบบเป็นดั้งเดิมก่อน เผ็ดน้ำยาโคราชของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเครื่องในอยู่ในนี้นะคะคุณผู้ชมมีเท้าไก่ตับไก่กึ๋นเป็นความแปลกใหม่สำหรับปั่นนะรสชาติเขาเนี่ยไม่ต้องปรุง เพิ่มเลยคือเขาจะมีความเผ็ดอยู่ในตัวของเขาแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะแกงไตปลาจะแบบไม่ได้ข้นคลักๆเหมือนกับแกงไตปลาใต้ที่เราเคยเห็นนะคะก็ลองมาได้มาชิมกันได้
ร้านของคุณครูนะคะ จะอยู่ตรงถนนจันทร์22 ฝากติดตามทางเพจด้วยขนมจีนน้ำยาคุณครูนะคะ
อยากให้มาลองกันอยู่ตรงข้ามกับซอยจันทร์22 นะคะวันนี้ขอบคุณครูมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า